สวัสดีครับวันนี้ช่องช่างกลมือใหม่ของเรานะครับจะมาพาพวกเรามาคำนวณหาขนาดก่อนการกัดเฟืองนะครับก่อนการการตัดเฟืองนะครับ เป็นคลิปต่อเนื่องจาก การคำนวณการแบ่งแบบ bar and shaft สามแผ่นนะครับที่ได้นำเสนอไปก่อนแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคำนวณหาขนาดของชิ้นงานนะครับ ก่อนที่จะทำการปอกผิว เพื่อหาขนาดที่จะกัดเป็นเฟืองแบบนี้นะครับก่อนที่จะกัดเป็นเฟืองแบบนี้นะครับขนาดเนี้ยนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะครับ เราต้องทำการปอกผิวนะครับชิ้นงาน ตรงนี้นะครับ ว่าจะมีขนาด diameter หรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนี้เท่าไหร่นะครับ วันนี้เราจะมาคำนวณเรื่องนี้กันนะครับทางช่องช่างกลมือใหม่ของเรานะครับวันนี้เราก็อยู่ ที่เดิมครับ ช่องของเรานะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะกัดเฟืองแบบนี้ได้นะครับ กัดเป็นฟันเป็นฟันแบบนี้เราต้องคำนวณหาตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ หรือว่า diameter นั่นเอง นะครับ นี่คือชิ้นงานที่ยังไม่ได้ทำการปอกผิวนะครับ เราก็จะคำนวณหาว่าจากเนี้ยไปถึงเนี้ยจะขนาดเท่าไหร่นะครับของแต่ละโจทย์ นะครับทีนี้วันนี้ครับผมมีหนึ่งโจทย์นะครับ แล้วก็นอกจากนอกนอกจาก เส้นผ่าศูนย์กลางแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยครับความลึก นะครับความลึกก็คือจากส่วนเนี้ยนะครับ เข้าไปถึงโคนฟันเนี่ยนะครับตรงนี้ นะครับวันนี้เราจะ คำนวณอยู่สองอย่าง ในกรณีแบบนี้ก็คือเราต้องได้โจทย์มาแบบนี้นะครับ ต้องได้โจทย์หนึ่งก็คือจำนวนฟัน นะครับสองก็คือระบบโมดูลหรือระบบ ดี พี เฟืองเนี่ยจะมีสองระบบนะครับมีโมดูลกับ ดี พี อ่า ดี พี จะเป็นเฟืองนิ้วนะครับส่วนโมดูลจะเป็นเฟืองมิลลิเมตรนะครับตามตำรานะครับตำราตัวนี้นะครับ นะครับ ดี พี แล้วก็โมดูลวันนี้ผมจะพาคำนวณระบบมิลลิเมตรก็คือโมดูลนะครับ การหา ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางยอดฟันนะครับก็คือตัวนี้ครับ da นะ ผมจะใช้สูตรนี้นะครับสูตรแรกนี่ นะครับ มันใช้ได้สองสูตรนะครับสูตรนี้กับสูตรนี้ นะครับแต่ถ้าเงื่อนไขโจทย์เรามีจำนวนฟันแล้วก็โมดูลเนี่ยเราใช้โจทย์ โจทย์แรกเลยนะครับ สูตรแรกเลยนะครับ นะครับหาอยู่สองอย่างนะครับก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางคือ da นะครับแล้วก็ตัว h นะครับ ตัว s นะครับ s นะครับหรือ h นะ ตัวนี้คือความลึกนะครับวันนี้เดี๋ยวหาหาสองอย่าง เงื่อนไขก็คือเฟืองสิบหกฟันนะครับเฟืองสิบหกฟันโมดูล สองหายังไงนะครับถ้าตามสูตร da ตรงนี้ก็มาเลยครับเริ่มหาเลยครับ สูตรบอกว่า da เท่ากับ วงเล็บนะครับ วงเล็บ z บวก สอง วงเล็บ M อ่าตรงนี้นะครับอธิบายง่าย Z คือจำนวนฟันนะครับนี่ตรงนี้คือ Z นะครับ Z คือจำนวนฟันนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ Z นะครับ อ่า แล้วก็ สองตัวนี้เป็น ตัวเลขที่มากับสูตรอยู่แล้วนะครับส่วน M ตัวนี้คือโมดูลครับนี่ คือโมดูลนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะทำการแทนค่าเลยครับถ้าได้มาแบบนี้เราทำการแทนค่าเลย ทำการแทนค่าก็ da Z ก็เท่ากับสิบหกครับ ง่ายๆเลย นะครับใส่วงเล็บให้ด้วยนะครับ บวกกับสองนะครับไม่ต้องแทนค่าตัวนี้เป็นตัวเลขอยู่แล้วเนาะ M คือสองนะครับ M คือสอง นะครับ M คือสองอ่ะแบบนี้วิธีการก็คือตามหลักคณิตศาสตร์ก็ในวงเล็บก่อนครับ ทำในวงเล็บก่อน นะครับเอาสิบหกบวกสองเป็น สิบแปดนะครับหลังจากนั้นนำสองมาคูณ ถ้าตัวเลขอยู่แบบนี้เขาเรียกว่ามันกำลังคูณอยู่นะครับถ้าตัวเลขเลขสองติดกับวงเล็บ กับจำนวนแบบนี้นะครับ คูณสองนะครับ สิบแปดคูณสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบแปดคูณสองก็คูณง่ายๆเลยครับสิบแปด สองก็สามสิบหกนะครับ สามสิบหก นี่ ก็จะได้ตัวนี้แหละครับ da นะครับ da เท่ากับ สามสิบหก มิลลิเมตร เราก็จะไปกลึงตัวนี้เลยครับ เราก็จะไปกลึงตัวนี้ให้ได้ diameter นะครับเอาเวอร์เนียวัดตรงนี้นะครับให้ได้ diameter สามสิบหกนะครับเหมือนตัวนี้นะครับ diameter สามสิบหก แล้วถึงจะนำไปกัดนะครับ ทีนี้พอไปพอจะเราจะกัด เราก็ต้องมาคำนวณหาตัวต่อไปครับก็คือตัว S นะครับ ตัว S นี่มีสูตรตามนี้ครับสูตรก็ต้องใช้สูตรโมดูลนะครับตามนั้นใช้สูตรโมดูล นี่ครับ นะครับสูตรโมดูลนี่ครับคำว่าโมดูลในสูตร S นะครับหรือว่า H เนี่ย นะครับก็คือ สองจุดหนึ่งหกหก M นะครับ สูตรว่าอย่างนี้นะครับ สองจุดหนึ่งหก M นะครับอ่า S นะครับอ่าขีดตัวนี้ไว้หน่อย S นะครับเท่ากับ สองจุดหนึ่ง หกหก M นะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือ M นะครับตัวเดียวกันนะครับ M ก็คือโมดูล ก็แทนค่าได้เลยครับ นักศึกษาหรือผู้สนใจก็แทนค่าได้เลยครับก็ สองจุดหนึ่งหกหก คูณ M ก็คือสอง นะครับถ้าโมดูลสองแต่ถ้าเป็นโมดูลสามโมดูลสี่โมดูลห้าหรือว่าโมดูล อื่นๆก็เปลี่ยนตัว M ตัวนี้ครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันครับก็เปลี่ยน ถ้าเป็นโมดูลอื่นโมดูลอื่นก็เปลี่ยนนะครับอ่าตรงนี้ ได้เท่ากับ ก็กดเครื่องเลขครับถ้าใครคำนวณ ไม่ถนัดนะครับหรือว่าไม่เก่งการคำนวณเราก็ใช้เครื่องคิดเลขครับก็ สองจุดหนึ่งหก สองจุดหนึ่งหกหก คูณ สอง นี่ครับถ้าใช้เครื่องคิดเลขก็ประมาณนี้ สี่จุด สามสามสอง นะครับ สี่จุดสามสามสอง อันนี้คือความลึกความลึกคือตรงไหนครับนี่ครับ จากนี้ครับนี่ครับที่ล่องเข้าไปนะครับจากผิวด้านนอกนะครับกัดเป็นร่องเข้าไปนะครับความลึกก็คือนี่ครับความสูงของฟันตัวนี้แหละครับ จากโคนจนถึงปลายเลยนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ นำไปกัดได้แล้วนั่นก็คือได้ diameter ก็คือเส้น ผ่าศูนย์กลางนะครับของยอดฟันจากยอดฟันถึงยอดฟันก็คือ diameter นั่นแหละครับก่อนกัดแล้วก็ความลึกของ ของชิ้นงานชิ้นนี้นะครับนำไปกัดได้เลยครับก็นำไปกัด นะครับนี่คือกรณีที่โจทย์เนี่ยกำหนด จำนวนฟันแล้วก็โมดูลมาให้ก็จะง่ายๆครับแค่นี้ก็นำไปกัดได้ นะครับแต่ถ้าเราจะ หาด้วยอีกสูตรอื่นๆก็ก็ได้เหมือนกันนะครับอีกสูตรอื่นก็ได้เหมือนกันอ่ามันก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ อ่าอันนี้คือกรณีที่ หา da กับหา h ก็คือ ตัวนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับตัวนี้คือความลึกนะครับตัวนี้คือความลึกนะครับอ่า da คือ diameter นะครับ h นะครับ อ่า h นะครับก็คือความก็คือความลึกก็จะได้เตรียมชิ้นงานไว้ที่สามสิบหกมิลลิเมตรแล้วก็เวลากัดเนี่ยเราจะป้อนคัตเตอร์กัดเข้าไปลึกที่ สี่จุดสามสาม นะครับนี่ก็จะเรียบร้อยนะครับในการ หาขนาดชิ้นงาน นะครับแต่ถ้าในกรณี ในกรณีที่ ที่ไม่ใช่สิบหกฟันแล้วก็เปลี่ยนแค่นี้ครับเปลี่ยนแค่สิบหก ก็เปลี่ยนออกถ้าเป็นยี่สิบสี่ฟันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับกรณีที่เป็น ยี่สิบสี่ฟันกรณีที่เป็น เฟืองยี่สิบสี่ก็คือผมแทนเลยนะครับ Z ยี่สิบสี่ฟัน นะครับแล้วก็โมดูล โมดูลอ้าวสมมติว่าเป็นโมดูล โมดูลสองเหมือนเดิมก่อนนะครับโมดูลสองนะ ก็จะหาหาตัวแรกก็หา da กับหา ในกรณี ให้ฟันและให้โมดูลมานะครับเหมือนเดิมครับ da นะครับ ก็วงเล็บครับ Z บวกสอง นะครับโมดูล ก็แทนค่าเลยครับแทนค่าก็ยี่สิบสี่ บวกสอง นี่ครับ ตัวนี้ก็สองเหมือนเดิมเพราะว่าโมดูลยังเป็นสองอยู่ นะครับ อะไรเท่ากับ da นะครับยี่สิบสี่ บวกสองเป็น ยี่สิบหกนะครับเอาสองมาคูณ นะครับเอาสองมาคูณเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับอ่าได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบหกบวกสองอ่าให้เวลาคิดนะครับให้เวลาผู้ที่ชมคลิปคิดไปด้วย อ่าบวกอ่าคูณหารง่ายๆนะครับ ยี่สิบหกคูณสองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับอ่า อะไรสองอะไรสอง ห้าสิบสองใช่ไหมครับห้าสิบสองนะ ได้เท่ากับห้าสิบสอง มิลลิเมตร นะครับ da ก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ da ก็จะเปลี่ยนไปตาม จำนวนฟันถึงโมดูลจะเท่าเดิมนะครับแต่ฟันมันใหญ่ diameter นะครับนะตัวนี้นะครับ diameter นี่ตัวนี้ diameter นะครับก็ต้องเลือกวัตถุดิบที่มัน diameter ที่มันศูนย์กลางที่โตกว่านะครับทีนี้มาดูอีกนะครับความลึกนะครับความลึกในการใช้กัด h เท่ากับ สองจุดหนึ่งหกหก เหมือนเดิมนะครับ ก็ M ก็คือโมดูลครับ ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ สองจุดหนึ่งหกหก คูณ สอง เพราะเป็นตัวเดิม ก็ h เท่ากับ สี่จุดสามสามสอง เหมือนเดิม นะ มันจะโตแค่ diameter นะครับแค่เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ diameter ส่วนความลึกก็ยังเหมือนเดิมถ้าโมดูลเท่าเดิมยกเว้นเราเปลี่ยนโมดูลนะครับอ่าสมมติว่าผมเปลี่ยนโมดูล อ่าเปลี่ยนโมดูลนะครับ ขอใช้ปากกาสีแดงนะครับเอาตัวเอาเอาโจทย์ตรงนี้เลยอ่าเทียบให้เห็นเลยนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนโมดูล อ่าเป็นโมดูล สามนะครับสมมติว่าเปลี่ยนโมดูลสามตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ เอ่อบวกนะครับบวกเอาบวก ยี่สิบสี่บวก สอง วงเล็บ นะครับ สามแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปครับเป็นยี่สิบหกเหมือนเดิมนะแต่ว่าตรงนี้จะเปลี่ยนไปครับคูณ นะครับจะกลายจากคูณสองก็จะกลายเป็นคูณสามสมมติเราเป็นโมดูลสาม อ่าถ้าเป็นสามก็ เอายี่สิบหกคูณสามเลยครับเอายี่สิบหกคูณสามเท่าไหร่ครับ ยี่สิบหกคูณสาม ได้เท่ากับเจ็ดสิบ แปดนะครับ อ่าเจ็ดสิบแปดนะครับเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดมิลลิเมตรอ่านะครับเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร นะครับ นะอันนี้คือกรณีที่เราเปลี่ยน อ่าเปลี่ยนโมดูลแต่เลขสองเห็นไหมครับเลขสองข้างในเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนด้วยนะครับเราเปลี่ยนเฉพาะโมดูลนะครับ อ่าตัวคูณก็จะเปลี่ยนไปทีนี้มาดู อ่าตัวนี้ ความลึกนะครับความลึก h นะครับก็คือสูตรเดิมครับ สองจุดหนึ่งหก หกหก m แต่ สองจุดหนึ่งหกหก ตรงนี้ ก็จะเปลี่ยนจากคูณสองครับเพราะว่าโมดูลเป็นโมดูลสาม นะครับก็จะเปลี่ยนไปเป็น คูณสามเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเอาสามไปคูณ สองจุดหนึ่งหกหก หกจุดสี่เก้าแปดนี่ครับ ความลึกก็จะเปลี่ยนไปจาก สี่จุดสามสาม เป็น หกจุดสี่เก้าแปด นะครับ หกจุดสี่ หรือหก เกือบ หกจุดห้า นะครับเกือบ หกจุดห้า นะครับสามคูณกับ สองจุดหนึ่งหกหก นี่คือ ถ้าเปลี่ยนโมถ้าเปลี่ยนโมดูลก็คือเปลี่ยนขนาดโมดูลจากโมดูลสองเป็นโมดูลสามนะครับ ตัวโมดูลเนี่ยมีหลายขนาดนะครับถ้าพูดวันนี้ขอพูดถึงเรื่องของเฟืองโมดูลก่อนเนาะ นะครับ ตัวโมดูลมีหลายขนาดนะครับตัวโมดูลเองเนี่ย ตามตำรา เล่มนี้นะครับ ไล่มาแต่นู่นเลยครับ ศูนย์จุดห้า จนถึงตรงนี้ครับ สิบ จุดศูนย์ นะครับนี่ครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับไล่มานะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดสอง เอาเยอะครับ นี่ครับ ตามตำราเล่มนี้ อันนี้คือระบบโมดูลนะครับ ก็จะได้ตามนี้ในวันนี้ก็นำเสนอนะครับก็คือ เฟืองสิบหกฟันนะครับหาขนาด da แล้วก็หา S นะครับแล้วก็เฟือง ยี่สิบสี่ฟันนะครับหา da แล้วหา S นะครับตามนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือสำคัญก็คือ คัตเตอร์ที่เราใช้ตัดถ้าเราใช้คัตเตอร์ ระบบโมดูล มันจะมีคัตเตอร์ในการตัดเฟืองนะครับคัตเตอร์มีดเดี่ยวจะมีอยู่ทั้งหมด แปดตัวต่อหนึ่งชุดนะครับแปดตัวก็คือในกรณีที่เรา ตัดเมื่อกี้สิบหกฟัน ถ้าสิบหกฟันจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ จำนวนที่เฟืองที่เรากัดก็คือสิบหกฟันก็จะใช้คัตเตอร์เบอร์สอง ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราคำนวณเมื่อกี้ ยี่สิบสี่ อ่ายี่สิบสี่ก็จะอยู่ตัวนี้ครับนี่ครับเขียนว่ายี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้ก็จะใช้ number ที่สี่เห็นไหมครับถ้าสิบกัดเฟืองสิบหกฟันใช้เบอร์สองถ้ากัดเฟืองยี่สิบสี่ฟัน ใช้เบอร์สี่แต่ถ้ากัดเฟืองสะพานนะครับหรือว่าตั้งแต่หนึ่งร้อยสามสิบห้าขึ้นไปก็จะใช้เบอร์แปด นี่คือวิธีการเลือกใช้ คัตเตอร์ กัดเฟืองที่เป็นมีดเดี่ยวนี่ครับ เนี่ยแบบที่แบบในรูปนี้นะครับแต่อีกตารางหนึ่งก็จะเป็น ดี พี number นะครับ ดี พี number อันนี้ยังไม่พูดถึงวันนี้นะครับ อนอกจากที่เป็นแปดตัวต่อชุดก็จะมีสิบห้าตัวต่อชุดละเอียดลงไปอีกนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้จะละเอียดลงไปอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับในการคำนวณหาเดี๋ยวขอ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คนที่ชมคลิปก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม ช่องช่างกลมือใหม่เอาไว้นะครับมีคลิปอะไรนำเสนออยากรู้เรื่องเกี่ยวกับช่างกลโรงงานนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ภายใต้คลิปไปเลยนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่ผมเอาลงไปแล้วก็อย่าลืมรับชมด้วยนะครับมีประโยชน์ต่อช่างกลหรือว่าช่างกลมือใหม่หรือผู้สนใจทางด้านกลโรงงานนะครับหรือคนที่ทำงานอยู่แล้วนะครับ อยากเอาไปใช้นะครับก็ติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้ที่ชมคลิปสวัสดีครับ